สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับก็บางฮะเบาแล้วก็บางจริงๆนะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
ครับในรอบของการทำงานมา แต่ลักษณะของการเบาและบางเนี่ยอยากเตือนเพื่อนนักลงทุนนิดหนึ่งการคาดหวังจะทำราคาปิดในรอบนี้เนี่ยดูจากอาการจากเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยโอกาสก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับเรียนเรียนซักจริงๆคือกลยุทธ์ที่ควรจะทำกับการเบาบางอย่างนี้เนี่ยนะก็ควรรอนะครับอย่าไป เพิ่มน้ำหนักการลงทุนมากนัก
อืม
ควรปรับพอร์ตนะหุ้นที่ท่านคิดว่าในคือเอาเอาเป็นว่าภาพโดยตลาดภาพใหญ่เนี่ยในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา sector ที่ได้รับความนิยมเนี่ยจะเป็นในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะฮะไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันนะฮะเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็เป็นปลายๆเนี่ยเมื่อวานนี้จะมีในหุ้นเกี่ยวกับอาหารกับกลุ่มของพาณิชย์เนี่ย
อืม
อืม
ประมาณสี่กลุ่มนะฮะที่จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนคราวนี้ประเด็นก็คือพอเสร็จจากสามวันนี้ราคาปิดทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเปิดตลาดมาเนี่ยในอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองเนี่ยตลาดยังตึมๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้กลยุทธ์ ในแง่ของการขายก่อนแล้วกลับมาในในรอบของ
อืม
สองอาทิตย์ ในปีใหม่หน้าเนี่ยน่าจะซื้อของได้ที่ค่อนข้างใช้ได้เหมือนอยู่เหมือนกันนะครับลองพิจารณาดูนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทาง ASL มองดัชนีแนวต้านเนี่ยระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยเรามองมานานแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านระดับ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ขึ้นไปได้นะครับถ้าผ่าน หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปได้แนวโน้มถามว่ามีไหมตอนนี้มันหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะฮะเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็มีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นไปแต่ใกล้บริเวณ
อืม
หนึ่งสี่สองศูนย์ ถ้าวันนี้ทะลุผ่าน หนึ่งสี่สองศูนย์ ไม่ได้กรณีของตลาดจะทำราคาปิดจะขึ้นไปได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นเอา
อืม
หนึ่งสี่สองศูนย์ เป็นเกณฑ์นะครับเอาหุ้นตัวแรกครับ CPAXT นะครับหุ้นตัวนี้มาจากแมคโครเดิมนะครับ
อืม
อืม
ราคาหุ้นกองอยู่ข้างล่างฮะนะกองอยู่ข้างล่างเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวลงมามายืนอยู่เล่นอยู่ที่ข้างล่างที่ระดับต่ำนะครับ ล่างนี่ระดับต่ำมาก CPAXT เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดรับที่สำคัญของราคาหุ้นเนี่ยยืนอยู่ที่ระดับประมาณยี่สิบห้าบาท
ครับ
คิดว่าตรงยี่สิบห้าบาทเนี่ยเอาอยู่นะครับแนวต้านที่ระดับยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์น่าสนใจครับหุ้นตัวต่อมาเป็นหุ้นที่เป็นไทยคมนะครับไทยคมเป็นหุ้นที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่
อืม อืม
สายสัญญาณเมื่อวานนี้เสียการนิดเดียวแต่ก็มีการเก็งกำไรกันอยู่นะครับลองดูครับว่า วันนี้จะสามารถทะลุผ่านไประดับที่สิบสี่บาทได้หรือเปล่าสิบสามบาทห้าสิบนะเป็นเป้าหมายภายใน สามสี่ วันนี้จะได้ถึงสิบสี่บาทหรือเปล่านะครับตัวต่อไปเป็นหุ้น
อืมครับ
TU ครับจุดรับสำคัญ TU เริ่มมีการขยับครับจุดรับอยู่ที่สิบสี่บาทสิบสตางค์ขึ้นมาทำปิดราคาสิบสี่บาทหกสิบแล้วสิบห้าบาทสี่สิบเป็นแนวต้านครับ TTB ครับหุ้นตัวนี้เด่นนะครับหุ้นตัวนี้เด่นแบงค์ธนชาตินะฮะเพราะฉะนั้นหุ้นแบงค์ธนชาติผมว่าถ้าใครยังไม่มีน่าสนใจครับที่ระดับราคาบาทเจ็ด สิบ จะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับส่วนจุดรับที่สำคัญบาทห้าสิบ บาทห้าห้าน่าจะเป็นจุด support ของการราคาหุ้นครับดูจากการหุ้นดูจากราคาตลาดนะเช้านี้ ดูในต่างประเทศแล้วตั้งตั้งถอยรับอย่างเดียวนะครับอย่าเพิ่งไล่ไปดูสักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนก่อนเข้าสู่ตลาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าในภาคอุตสาหกรรมต่างๆคือถ้าไม่คิดถึง
อืม
ถึงว่าจะทำราคาปิด ถ้าคิดถึงในแง่ของผลการงานเนี่ย
อืม
หลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นและสามารถที่จะลงทุนในต่อไปในปีหน้าได้นะครับก็ก็ลองลองติดตามดูกลุ่มโรงพยาบาลมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งในกลุ่มโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นหุ้นของบางกอกเชนหุ้นของ บี เอส หุ้น บี ดี เอ็ม เอส
อืม
ไม่ลงแต่ก็ไม่ขึ้นนะฮะเป็นลักษณะเหมือนอยู่เก็บของอยู่นะครับ
ครับ อืม
ผมว่าน่าน่าสนใจในโรงพยาบาลสามตัวนี้ในตัว B ของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับน่าสนใจนะแบงก์ มีลักษณะตัวที่เด่นมากๆเนี่ยแบงก์ใหญ่เนี่ยดูกสิกรยังมีปริมาณการซื้อขายเข้ามา support อยู่นะครับแต่ระดับราคาคงจะต้องไปหาจุดรับเอาที่ระดับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทปลอดภัยหนึ่งร้อยสามสิบบาทน่าจะเป็นจุดที่ พอเก็บได้นะครับแล้วก็รอหวังว่าผลการงานจะดีขึ้นในปีหน้าครับผม
อืมอืมนะครับเอ๊ะพี่สุเชษฐ์เมื่อวานเราได้เห็นปรากฏการณ์หนึ่งโอเคละ
ครับ
volume แห้งจริงๆแต่ว่า
ครับ
สถาบันเมื่อวานในซื้อสุทธิเอ่อมันจะบ่งบอกอะไรไหมฮะกับสถานการณ์ในช่วง
แต่
สองสาม วันสุดท้ายก่อนสิ้นปี
ผมผมผมเรียนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้มีทรายอะไรในทิศทางที่เนื่องจากผมเข้าใจนะฮะ
ครับ
แต่เนื่องจากมันแค่สามร้อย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 นั่นเองอะ
มันน้อยไปใช่ไหม
ทุกจุดเออทุกจุดเป็นสามร้อยหมดอะมันมันน้อยมากฮะ
อ่า อ่า
คือมันมันส่งไม่ได้แต่อย่างหนึ่งยังดีว่า
ครับ
เอ่อมีสถาบันเข้าสถาบันยังยังมาเล่น
อืม
มันก็ต้องเล่นนะนะเพราะว่าตัวรายย่อยตัวมันมีสามร้อยกันหมดนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ถามว่าสอการไหม
ครับ
เมื่อวานเนี้ยเสียดายฮะเมื่อวานน่าเสียดายว่าถ้ามันขึ้นมาระดับพันล้าน
อืม
นะถ้าเป็นระดับพันล้านวันนี้เนี่ยจะมีผมว่า recommendation ของในในแง่การลงทุนจะเปลี่ยนแปลงไปแต่วันนี้ยังผมว่า
อืม อืม
ยังคือมันยิ่งยิ่งทำให้ตอกย้ำว่าอืม
มันแห้งไปอีกใช่ไหมฮะ
ตลาดเออตลาดมันแห้งเหือดนะเอ๊ะรออะไรกันอยู่เนี่ยในขณะกองทุนเข้ามาแล้วนะฮะก็โอเคฮะอย่างน้อยก็ยังดีนะฮะราคาหุ้นมีการปรับฐานในปลายกลุ่มอุตสาหกรรมราย
อืม อืม ครับ
sector ขึ้นไปฮะแต่ไม่ได้ขึ้นทำราคาใหม่เป็นแค่ปรับฐานให้ยืนอยู่ราคานั้น
อืม อืม
ทำราคาปิดเหมือนกันแต่แอบทำราคาปิดโดยที่ไม่เพิ่มราคาหุ้นขึ้นไปเท่านั้นเองครับผมครับ
ครับ อืมอืมนะครับเอาละครับพี่สุเชษฐ์วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่สุเชษฐ์ครับ
แล้ว โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีกล่องนะ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับนะ